เต็มหัวฮะเนี่ยแหละครับลูกซองสไนเปอร์เขายิงกันอย่างนี้แหละครับ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผมก้องสร้างกันอีกแล้วนะในเกม Battlefield สองศูนย์สี่สอง ครับก็ตามชื่อคลิปครับวันนี้ก็จะมาเล่นในส่วนของปืนลูกซองที่เรียกว่าตอนนั้นลองเอาไปเล่นดูแล้วเฮ้ยมันยิงระยะไกลได้ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นจนปลดในส่วนของกล้องนะครับ scope ไกลนี่ฮะเป็น scope ไกลสุดแล้วไม่มีไกลกว่านี้แล้วนะครับคือไกลสุดก็คือคูณสองนั่นเองนะครับก็เรียกว่ามันไกลได้แค่นี้นะครับก็คงแบบไม่ให้เล่นเป็นสไนเปอร์เกินไปซึ่งกระสุนที่เราจะใช้หลักๆก็คือเป็นกระสุน slug นั่นเองนะครับโอเคซึ่งก่อนอื่นลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับแปลใจกล้องซ่าด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของ magazine นะครับผมก็เอาไปเอา buckshot ไปด้วยเป็นแบบ drum นะกระสุนเยอะนะครับก็เผื่อแบบระยะใกล้แต่ก็ระยะไกลคือเอาเน้น slug ยิงนะครับผมโอเคบอกเลยว่า skin สวยด้วยไปเข้าเกมไปยิงคนกันดีกว่าครับผมโอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วฮะ กับ Conquest นะครับเราเล่นซีนหนึ่งก่อนแล้วกันนี่ครับผมงอก็นี่ครับนี่คือระยะไกลโอ้ใครยิงอย่าเพิ่งใจเย็นเพื่อน โอเคเฮ้ยกำลัง test ให้คุณดูเลย มีตัว ลงมาเพื่อนโอ้ยิงยากอยู่นะกระสุนต้องค่อนข้างย้อยนะคือด้วยความลูกซองเนาะมันจะไม่ย้อยก็คงแปลกๆนะกระสุนจะย้อยพอสมควรนะโอ้ <laughs> โดนไปนั้นด้วยป่ะน่ะเลือดหายไปครึ่งหลอด ผมมาลง บีแล้วโอ้โหบอกเลยว่ามุมนี้ยิงฟรี ลงมาแล้วโอ้โหมีคนยิงผมมา บอทแล้วป่ะน่ะ เฮ้ยเพื่อน ยิงยาก <laughs> ยิงยากพอสมควรมันเล็งตรงเป้าไม่ได้นะตรงแหลมๆอ่ะไม่ได้นะมันต้องเล็งเผื่อหน่อย สวัสดีเพื่อน อุ้ย รู้จักสไนเปอร์เปล่ารู้จักลูกซองสไนเปอร์ป่ะครับ มาเลย ใช่มันต้องยิงเผื่อพอสมควรนะ เห็นไหมเอ้ยเอาเอาคนนี่หว่านึกว่าบอท โอเคมีมุมยิงอยู่ นั่น อะ what <laughs> นี่แหละความเทพของลูกซองสไนเปอร์ฮะ แต่กระสุนมันจะช้านะครับ สวัสดีเพื่อน กระสุนหมดแล้วฮะนี่ครับนี่คือข้อเสียฮะไปฮะกระสุนหมดก็ต้องกระบอกก็ต้องเอาไอ้นี่ไปสู้ฮะโอเคฮะลงไปฮะ ไปก่อนแล้วครับโอ้โหตัวมาเพียบเลยว่ะมาเพียบเลยเพื่อนสวัสดีครับ โอเค มาเปล่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโยนพีอาร์โยนกันโยนไปก่อน ทำลายรถก่อนฮะ ทำลายรถฮะรถพังปะ ไม่พังเหรอ มีใครฆ่าเปล่า ยิงรถไปก่อนหนึ่งที อ่า กระสุนนี้ก็ยิงระยะไกลได้ไหมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่อืมไม่ไหวครับ สวัสดีศัตรู เอ้าลืมเปลี่ยนแม็กโถเอ้ยแล้วก็ว่าทำไมยิงแล้วมันไม่ตายโทษทีครับอุ้ยรถศัตรูนี่หว่า เอาไปเลยเรียบร้อย โอ้ เปลืองกระสุนเหลือเกิน <laughs> ยิงยากนะเออคือมันเป็นสไนเปอร์ได้แต่มันยิงยากครับ อะไรไปไหนเรา รถใครอ่ะรถเพื่อนใช่ไหมโอเค ตอนนี้คนยังไม่เต็มห้องนะโอเคยังครึ่งนึงอยู่ฮะ บึ้นบึ้นไปข้างล่างกันดีกว่า เอาอะไรนะรถกระบะ สวัสดีครับ อ้าวไม่โดนด้วยว่ะ เอา โอเค เปลืองกระสุนไหมยังไงเนี่ยเอ้ยไม่เปลือง ได้คิวเหมือนกัน โอเคผมลงไปเล่นตรง บี หนึ่ง เลยแล้วกันฮะ ฮึบมีเพื่อนเราเยอะเฮ้ยเฮ้ยเลยเลย น่าจะมีตัวป่ะผมว่า มุมนี้ได้อยู่นะโอ้ยิงยากจังเลยครับ เออตายโอ้โหปาระเบิดใส่อีก ซี หนึ่ง กำลังโดนไป ซี หนึ่ง ดีกว่าผมว่า บี ที่เกียจเล่นแล้วไป ซี ดีกว่า มีคนโดดมาปะ ไม่ตายโอ้โหยิงไม่ทัน เกมนี้โดนบอทยิงตายเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าตอนนี้บอทมันโหดมาก <laughs> โอ้ตูเพียบแน่ๆเลยข้างหน้าเนี่ยใช่ไหมโอ้โหใช่เลยเนี่ยใช่เลยศัตรูเพียบเลย โดนเบิดไปก่อนเลยเพื่อนโอ้โหโดนเบิดไปก่อนเลย โอ้ยิงติดยิงติดเสาแป๊บนึงนะ โอเคค่อยๆดันเข้าไปฮะอึ๊บ เล่นระยะนิดนึงฮะเล่นระยะนิดนึง ยิงยิงเครื่องก่อนยิงเครื่องก่อนโอเคครับโอ้ยข้างหลังมาเหรอ หลังมาไม่รู้ครับแต่ข้างหน้ามาฮะข้างหน้ามีโอ้เจอเฮ้อ โอเคมาเลยเพื่อน สวัสดีครับอือหือซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมดเลย ประตูดันกันมาไหม นั่นตูปะ โดนนัดหนึ่งแอบแล้วฮะ โผล่ป่ะเพื่อนอือหือ แหมถ้ามีแม็กใหญ่กว่านี้คงจะดีนะฮะ เฮลิคอปเตอร์มาเอาไปก่อนเลยเพื่อนสองลูกวิระเบิดอือหือดีนะติด อ้าวสวัสดีเพื่อน อุ้ยโดอุ้ย โอ้ โอ้โหช็อตนี้ยิงโดนได้ยังไงวะ <laughs> กะล้วนๆยิงไปก่อน นั่นตูปะ มีตูอยู่มีตูอยู่ โอเค reload ไปครับดันกันไปดีกว่า ข้างล่างก็มีนี่หว่าโอ้ข้างล่างข้างล่างไงนี่หว่าข้างล่างไงโอ้ เออ เอาไปเลยเพื่อนเอาไปลูกหนึ่งให้ไม่ต้องทอน ตาย อย่าตกอย่าตก อุ้ยระเบิด เข้าไปก่อนเลยหนึ่งลูก เบิด <laughs> ไปก่อนหนึ่งลูกโอเค ผมว่าระยะนี้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นต้องเปลี่ยนเป็นแม็กนี้โอเค reload ปึ๊บเปลี่ยนแม็กโอเคครับได้แล้วฮะ อือหือนี่ก็เยอะเกิน <laughs> เย้ย ตกใจมาเกิดกับฮออยู่ฮอมันลงอย่างนี้ตกใจเลยผม เฮ้ยมีคนเหรอ อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นเลยอยู่ไหนวะ นอนอยู่เหรอ อ้าวอ้าว what มันมองลอดช่องได้ยังไงวะน่ะ นี่แหละครับพลัง เอ ไอ เปิดไปเลยเพื่อนให้ อุ้ย อุ้ยเกือบเกือบอยู่ reload โอเคสวย นี่ก็ปาระเบิดแม่นจังเลยตายก็ได้ครับเออ สงสัยต้องหามุมยิงจากข้างบนอย่างเงี้ยนะฮะอ่าถึงจะเล่นได้นะครับ ต้องหามุมยิงอย่างเงี้ยโอ้โอ้ อ้าวอ้าวว้าว โอเค โอ้อยู่ดีกระตุกเฉยเลยเว้ย เอ้ย reload อืม อ่านี่ก็ทุ่มมั่มไปเลยหนึ่งทียังไงล่ะสวยฮะ ข้างบนจริงๆนะฮะ <laughs> ดูข้างบนมันยิงสนุกเลยนะเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกัน จอดกันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย เพื่อนเราก็จริงจังเกิน เออระยะนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกระสุนนี้ฮะ reload ก่อน โอเค โอเคได้อยู่ ขวามีปะไม่รู้ ซ้ายแต่ซ้ายน่าจะมีเราซ้ายก่อน กดไปก่อนเลยฮะกดไปเป็นแม็กเลยเอาไปเลยเพื่อนระเบิด reload ยัดแม็กใหม่เข้าไปบึ้มสวย ตาย มา ลูกซองนี่มันเหมือนปืนโหดเหมือนกันนะเล่นทุกระยะเลยฮะระยะใกล้ระยะไกล มันมาหมดแล้วเพื่อนหมดแล้วผมเข้ามาแล้วเพื่อน <laughs> นี่ก็ยิงยังเลย เอ๊ยัดแม็กกลับเข้าไปโอ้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 อะไรวะเนี่ย โอ้ดูเดือดจัดๆเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กกลับก่อน โอ้คนเพียบเลย โอ้นะครับเดี๋ยวผมบอกครับ <laughs> ยังไงมันมันเป็นมันเป็นแบบมันเป็นแบบมันเป็นแบบสไนเปอร์ที่ ยิงรวมไม่ได้ครับกระสุนมันจะสายมากนะฮะเออ โอ้โหศัตรูเพียบเลยครับตรงหน้าโอ้โหไปเลยเพื่อนให้ไปเลยนั่นตายไปด้วยกันเลยไปเออบึ้มตายเลยโจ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  <laughs> เออสุดยอดครับขวาก็มีนะใช่ปะ แต่ซ้ายมีเต็มเลยฮะ ไปซ้ายเลยครับ ขวาก็มีอ่ะ ขวาก่อนโอเค โอ้ซ้ายซ้ายไกลไปซ้ายกลับไม่ไม่ไหวฮะระยะนี้ <laughs> คือจะเลือกใช้กระสุนไหนก็มันก็มีผลหมดคือใช้กระสุนเนี้ยระยะใกล้ก็ได้เปรียบระยะไกลคือเสียเปรียบแต่ถ้าใช้กระสุนสลักระยะไกลได้เปรียบครับแต่ระยะใกล้คือก็ก็ได้แหละแต่มันก็ต้องแม่นหน่อยนะฮะ เอาไปเลยเพื่อน อะ โอ้โห sniper อยู่ข้างบนเจอกัน เจอกันเพื่อนผมมาตามที่ผมกล่าวเอาไว้ เมื่อกี้นายยิงผมใช่ไหมฮะ ยิงผมใช่ไหมอยู่ข้างบนใช่ไหม มาละโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงอะ <laughs> ลงมาแล้วโลตัวลอยนี่มันเป็นไปได้เหรอครับ อยู่ไหนเพื่อนขอหน่อยดิ takedown ได้ปะ อืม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 แคมป์ใช่ไหมแคมป์ใช่ไหมเออเจอกัน โอ้ข้างหน้าเยอะมากตายละ ตายละเดี๋ยวเปลี่ยน magazine ก่อนถ้าข้างหน้าเยอะอย่างนี้ reload ก่อน เดี๋ยวหน่อยเข้าไป มาละครับ สวัสดีครับทุกคน กดไปก่อนเลยนะครับอุ้ยกดผิดระเบิดโอ้กดผิด <laughs> ผิดระเบิด ปาไปทำไมระเบิดเมื่อกี้ Attack คือ Charlie One ผมมา Charlie One แล้วครับ มีศัตรูไหมครับ ไม่ฮะนี่ก็ยิงยิงได้นี่ยิงได้ยิงได้มีตัว มีดิสิบเอ็ดนัดแล้วมีสิบเอ็ดนัดอยู่ ไหนวะ นั่นเหรอไม่ใช่นั่นศพอ่ะโดนอยู่ไหนอะ โอ้โหโอ้โห หาไม่เจอ โอ้ศัตรูฝั่งตรงข้ามเต็มเลยอู้นั่น ยานพาหนะตัวไปเลย ให้ เรียบร้อยไปเลยผมไม่เราไม่ได้ยิงนะเนี้ย ตู้อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ยังไงล่ะ <laughs> แม่หาหาข้างไกล โอเคไปฮะเออขึ้นมา ขึ้นมาสวยๆโอเคโดดติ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 ดขึ้นมา ไปครับ โอ้โหศัตรูเพียบเลยข้างหน้าปาเปิดไปก่อนเลยให้ไปเลยแถมระเบิดอืมอืมไงล่ะ โอเคเลยเพื่อนกดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อนไม่โดนใครเลย โดนก็คงแปลกนะฮะเราอ้อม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 เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กอีกแล้วเหรอ reload ยัดแม็กใหม่เข้าไป ติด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 โยนไปก่อนหนึ่งที กดไปเลยครับกดไปเลยฮะตายหมดเคลียร์ป่ะเคลียร์ แต่ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่เคลียร์เอาเคลียร์แล้วโอเค ไปเอาซีหนึ่ง เป็นแม็กก่อน น่ามีคนปะ ตายโอเค ยัดแม็กใหม่โอ้ กระสุนหมดกระสุน <laughs> อีกอันหนึ่งก็ไม่ได้ reload เสียใจเลย เพื่อนชุบครับขอบคุณมากครับ reload เสร็จยัง อ๋อเต็มละโอเค อ๋อ reload เสร็จพอดียึดเสร็จพอดี เราชนะแล้วอ่ะโหเกมแรกคิวแล้วสี่สิบเก้า kill ก็โอเคนะระเบิดล้วนๆนะระเบิดมันครึ่งนึง <laughs> โอเคไหนคนหมดแล้วใช่ปะ เรียบร้อยฮะชนะครับผมเยี่ยมครับมันมันอีกสักเกมหนึ่งมาเฮ้ยมันอยู่มันอยู่นะฮะ มันเพราะมันสามารถเปลี่ยนแบบระยะใกล้ระยะไกลได้นี่แหละสนุกตรงนี้แหละมาลุยกันต่อครับเล่น Breakthrough กันบ้างนะครับเปลี่ยน feeling บ้างอยู่ฝั่งป้องกันโอ้โหงี้ศัตรูก็มีจำนวนให้ยิงน้อยดิโอ้ไม่มันเลย โอเคเราดันมานี่ก่อนเลยโอ้ ตูเพียบข้างหน้าเนี่ยตูข้างหน้าเลยเนี่ยโอ้โหตายยังเพื่อน วิ่งใส่วิ่งใส่หกวิโอเควิ่งกลับไปละโอ้โหระเบิด ต่อศัตรูดันมาฮะ เพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง ตาย โอ้โหอันนี้อันนี้ลำบากอยู่เอาเบิดไปเลยเพื่อน ตายเอา เอ ไอ อีกแล้ว อันนี้คนตายมาแล้วแกก็ยิงได้นะครับไปไหนแล้วเพื่อน นอนทำไมเล่าผมอยู่ตรงนี้ โอ้โหระเบิด อืมตายโอ้ยเดือดเกินแป๊บนึง โอเคแป๊บนึงนะ เข้ามาก่อนหนึ่งลูก เอาขวาไปก่อน อ่ะ อ่ะได้คิวด้วยเออเออดี เออทั้งคนทั้งเอาไม่ได้คิวนี่หว่าระเบิดเฉยๆเหรอ โอเค ข้างบนมีคนเหรอนะโอ้เห็นแต่คนนะแต่ไม่มีมุมยิงเฮ้ยมันดันมันดัน โอเคตาย นอนก่อน ตาย หนึ่งลูก โอเคระเบิดไปอีกทีหนึ่งทีบึ้มสวย reload ก่อน ไม่ได้ใช้ระยะใกล้เลยนะ ไม่ใช้กระสุนระยะใกล้เลยอะเล่นระยะหมดเลย มีคนดักเข้าไป สุนหมดอืม ยัดหน่อยเข้าไป ว่าไงเพื่อนโอเคสวย เคลียร์ไปก่อนหนึ่งลูก ไม่ต้องทอนนะครับ ถึงคิวไหม ได้ได้อยู่ได้ซิดอยู่ มีตูบินมาสวัสดีครับเพื่อนตาย สวย reload ไม่โดน แก้ไขได้ไม่ทันแล้ว <laughs> จะวิ่งหลบใส่ซะหน่อยไม่ทันโอเคเรายืน point อยู่เรายืน point อยู่ อ่าแต่ถ้าเราไม่ให้มันยึดเนี่ยเราก็จะจบไวนะ เฮ้ยจะดีเหรอมีรถมา ยิงไปก่อนหนึ่งทีไม่โดนด้วยดิโอ้โหเยี่ยมไปเลย โอ้ยโอ้โอ้โอ้โหโดนทุกอย่างเลยครับ เพื่อนชุบด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มโอ้โหโอ้โห ลุกขึ้นมาเพื่อน ลุกขึ้นมา อืม เดี๋ยวจะว่าเราไม่ชุบกัน ปีนขึ้นคงเป็นไปไม่ได้ปีนขึ้นคือตายแน่นอน อัจจาไม่ไม่ตายด้วยป่ะไม่โดนโดนไปนัดเดียว เกิดตรงนี้กับเพื่อนเลยนะโอ้สุดยอดเบิดไปก่อนเลย เบิดไปก่อนเลย บึ้มบัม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 วิ่งใส่ฮะ ผมยิงอะไรของผมเนี่ยเอออัดโอ้โหตายไปด้วยกันเอ้ยแต่รถรถมันระเบิดโอเคอยู่ ไม่เห็นศัตรูเลย ได้สองตัวฮะสวยอยู่ หมายป่ะ นั่นคนอือหือไฟไหม้ เอาเลยเพื่อน อุ้ยมีรถมา เอาไปเลยครับอืมหนึ่งที มีคนเข้าใน ยิงไปก่อนไม่โดน reload ยับแม่งใหม่โอเคสวย ตรงนี้มีคนอยู่นะ สวัสดีครับเพื่อน เรียบร้อย reload โอ้เบิดไปเลยเพื่อนนะ นอนก่อนโอ้โหเดือดมากคราวนี้ ระเบิดแม่นซะด้วยอือหือ <laughs> พอมาเล่น ไม่ได้เล่นในนี่เลยฮะโอ้ยโอ้ยอันนี้คนเยอะ เต็มหัวฮะเนี่ยแหละครับลูกซองสไนเปอร์เขายิงกันอย่างนี้แหละครับ ไหนเพื่อนโผล่มาเร็ว ไม่โดนเว้ย แต่มันก็เล็งลำบากจริงนะอันนี้เรื่องเรื่องนี้คือยอมรับมากฮะ ไม่ใช่ปืนที่เล่นง่ายนะลูกซองระยะนี้ โอ้ยเห็นไหมแต่เจอ snipe จริงนี่สู้ไม่ได้แน่นอนครับเขาเล็งตรงๆเราต้องเล็งเราต้องเล็งเผื่อมันจะยึดแล้วนี่เราปล่อยให้เขายึดได้ไหมเฮ้ยอยากเล่น point ต่อไปอ่ะ เฮ้ย <laughs> อยากเล่นต่อได้ไหมฮะ <laughs> เข้าไปแล้วหนึ่งลูก หนึ่งลูกเอาไปเลยสองลูก ต้องเปลี่ยนเป็นระยะใกล้ละ หนึ่งนะครับ reload ก่อน เข้ามาก่อนหนึ่งลูก ระเบิดควันระเบิดควัน อุ้ยเยอะมากจริงๆมีคนบ่นเรื่องระเบิดควันด้วยนะภาคเนี้ย <laughs> ว่าควันมองไม่เห็นเลยนะฮะ <laughs> โดดลงมายัง โอเคก็รอให้ลงอยู่เนี่ยโอ้อะไรยิงมาวะ โอ้โหอย่างนี้ไม่น่ารอดฮะ โอ้โหรถถังยิงมาเข้าไปก่อนหนึ่งลูกโอ้โหน่าจะเล่นไม่ได้ตรงนี้ ออกไปคือตายแน่ ฝั่งนี้มีมุมยิงไหมเอ่ย โอ้ มีตูเข้ามาแล้วเหรอ โอ้เข้ามากันโอ้โหใจเย็นเพื่อน ตาย reload ก่อน ยัดแม็กใหม่ พังเบิร์ดไปก่อนอ๋อมันไปอ้อมมันไปอ้อมมา มันไปอ้อมมันมันมาเข้าฝั่งนี้ฮะเมื่อกี้ มีคนอยู่ข้างบนด้วย มีคนอยู่ข้างบนระวังนะครับ สวัสดีครับ โอ้สุดยอด มันแรงมันแรงกระสุนสลักนี่มันแรงจริงกระสุนสลักมันแรงจริงแรงจริง เอากระสุนเอาลืม reload ปืนพก <laughs> ประตูตรงนี้หรือเปล่าอ๋อไม่อยู่เหรอ แต่อยู่ข้างบนแทนฮะโอ้ โอ้จะปะฮ่าฮ่าฮ่าเต็มไปหมดเลยโอ้ข้างบนก็มีว่ะมันเล็งรออยู่ข้างบนฮะ อันนี้ศัตรู โอเคขึ้นบน โอ้เห็นละ ตายสวย โอ้เกือบตาย โอ้เนี้ยตายแน่ <laughs> ศัตรูโอ้มากันเต็มเลยเพื่อนสวัสดีครับ โดนหัวเดียวคือตายเลยนะ กระสุนสลักนี่มันแรงจริงนะฮะ ศัตรูอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมเปิดติดอะไรนะติดกระจกโอ้เยี่ยมไปเลย เปิดมาก่อนเลยหนึ่งลูก อะไรยิงมาวะฮะอะไรยิงมาเอ้า ผมโดนอะไรยิงเมื่อกี้หมาอ๋อหมายิงมา เข้าไปแล้วครับอ้าวว่าไงเพื่อน เล่นระยะใกล้เปลี่ยน magazine ก่อน reload ดีดแม็กใหม่เข้ามา ยัดแม็กแล้วเอาให้เต็มเอาแบบเต็ม magazine จริงๆ กดไปก่อนเลยฮะกดไปโอ้โหสามตัว เยี่ยมครับ สวัสดีเพื่อนอ้าวอะไรวะเนี่ย ตายโอเค อ้อมมาอ้อมมา มันมันเอารถเกิดไว้นี่หว่านี่ไงถึงว่า โดนไปหนึ่งทีเกือบอยู่เกือบอยู่ เกือบตายอยู่ผมเนี่ยเกือบตายอยู่ อืมโดนหนึ่งนัดเรียบร้อยบึ้มไปละสวย ยิงมาก่อนฮะ โอ้เพื่อนละ อือหือกระสุนหมดกระสุนหมดพอดีโดน ซี โฟ ด้วย เฮ้ยมีตัวอยู่ข้างในเหรอใช่ใช่ใช่เห็นละ สองตัวว่ะ ตาย อุ้ยศัตรู ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหนี โอเค reload ครับว่าข้างบนมีคนใช่ไหม ใช่ฮะนั่นไงพอมันมาไม่หยุดเลยน่ะ เออไม่โดนจะโดนได้ยังไงล่ะมันจอดแบบนั้น สวัสดีครับเพื่อน นั่นตูปะไม่ใช่ หมดเหลือห้าสิบละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ โอ้เอาไปก่อนหนึ่งลูก เออยิงอัดไปหนึ่งทีเกือบพังอยู่อะ โอ้ศัตรูเพียบเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่รู้จะหลบไหนเลย เราจะเสียจุดแล้วโอ้โหคอมันยิงฟรีมากตอนนี้ เออ ไม่โดน โอ้โหข้างหน้า โอ้โหได้ได้คนนึงแล้วเว้ยเออสุดยอดอยู่มุมนี้ ทำอุตส่าห์ได้นะ เอาติดติดอะไร <laughs> ปีนไม่ขึ้น โอ้โหท่าตายโคตรสุดเท่โอ้ระเบิดอีกแล้ว เบิดไปเลยครับ เบิดไปเลยครับอุ้ย แล้วผมวิ่งเข้ามา <laughs> วิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ กดไปเลยฮะอือหือมีใครชุบไหมผมจะชุบนี่ยิ้มเลยนะจริง แต่ไม่น่ามี <laughs> เฮ้ยเพื่อนชุบปะเพื่อนชุบปะ อ้าวโดนไฟไหม้ปะน่ะ นี่ทุกคนต่างเข้าฮะอย่างพร้อมเพรียง เพราะเราไม่ให้ยังไงล่ะ เราไม่ให้ยังไงล่ะสวยครับ เรียกว่าไม่ยอมแพ้ฝั่งนู้นเหลือร้อยตัวแล้ว ยิงกดไปฮะกดไปกดไป เน้น assist ครับ <laughs> reload ตายไปดิเพื่อน อุดยิงไม่ทัน เอาแล้วฮะเขาเขาเมื่อกี้เขาแทงอะไรแทงอากาศเหรอ สวัสดีครับเพื่อน เพลินไหม เอาไปเลย เอาแบบลูกปลายไปเลยคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หออีกแล้วเหรอ หอไม่ว่าคนอีกอืม ยิงไปก่อนหนึ่งทีไม่โดนเหรอเมื่อกี้ ว้าว ผมยิงไม่โดนเหรอครับ <laughs> เอาระเบิดไปเลยครับ โดนแบบโอ้โหโดนคน แต่ฮอไม่พังเยี่ยมไปเลยครับ ประตูเหรอ สวัสดีครับขอสักตัวนะ คุณยึดจุดของคุณเราก็ยึด ของเราคืนเช่นกัน เลยของเราคืนเช่นกัน อืมไงล่ะอันนี้ก็สไนเปอร์ได้โอ้ <laughs> เรียบร้อยแล้วปะ สี่สิบตัวครับใกล้จบละ ตายก่อนเลยครับ โอเค reload ข้ามมือก่อนเลยครับโอ้ ก็จะปาระเบิดเลย อ่าได้คิวด้วยเยี่ยม เอ้าเกิดมาเจอศัตรูพอดีด้วย เยี่ยมไปเลยครับอ่ะเอาแม็ก เอาแม็กระยะไกลมาโอเค เพื่อนเราอ้อมปะ สี่ตัวท้ายฮะน่าจะชนะล่ะ ท้ายฮะ เรียบร้อย สวย เออขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยเรียบร้อยฮะคิวทั้งหมดกี่ตัวห้าสิบสามตัวคิวเยอะกว่า Conquest อีกนะครับอืมแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ดูเดือดนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะคือมันจะเล่น snipe ตลอดถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่ว่าบางจังหวะเราก็ต้องเล่นระยะใกล้บ้างนี่ได้โมสด้วยโมส <laughs> ทำลายทำลายยานพาหนะนะครับโอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันครับสำหรับที่ Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่สนุกมากครับเล่นระยะใกล้ระยะไกลได้นะครับลูกซองเกมนี้ถือว่าเจ๋งมากโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นใจกล้องซ้ายผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กัน สวัสดีครับ